มัวกัมือหันหยากินแห่งบ่ได้ไปรถเนาะอ่ะแล้วก็ไปหาเขียดมื้อก็ไปหากบหาเขียดเนาะอันนี้ก็ป้าใหญ่เนาะปลาใหญ่สบายสบายดีแน่ปาใหญ่สยดีเออไปหน้าเนาะพาลูกหลานไปนะ อันมาลนัน่อันหนั้านะันบันมาลม,มากันลายโตพี่น้องอเชื่อ,อยูุ่ห้าเขียนไปทางเ้พี่น้องชองนั่นนไป้ลำขอดเขียนไปล้วคนาเน้ลลมาไปย่างมามือตตาลูกค้นหาเขียด

แขกโบมีเนาะงทนแห่งแรงมาตามขางพี่นงผู้เลดีพี่น้องเ้ยซันีนก่อนนะพี่น้องเนาะไปย้าไปหน้าก่อน